บุนเดสลีกา Team of the Season การันตีทุกคน การันตีบุนเดสลีกาหนึ่งใบนะครับทุกคน มาลุ้นกัน เอ เค เอ Go Bell หรือเปล่าทุกคน ใช้ทอสหนึ่งใบ แล้วก็ แปดห้าแปดหก ไม่ถูกไม่แพงแต่ I will be there อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ช่องแชท Let's go โบมา Team of the Week เฮ้ย เฮ้ย Open the door เหรอ หู <laughs> มึงใครเนี่ย เคโบบุนเดสลีกา Team of the Season การันตีแพ็คโบ เอ เค เอ โกเบล เอ เค เอ โจนาธานทา เควีโก โอเคโบ not bad อย่างนั้นก็ได้ลองกองหน้าโบ โบนี่ Facebook โบ โบนี่ Facebook W ไหมโบ โบนี่ Facebook W ไหม Rival Let's go โบ ถูมือรอแล้ว Option ทู เท่านั้นที่เราต้องการแชท one of five แปดสิบเจ็ดคูณสี่และ แปดสิบห้าคูณเจ็ดโบ ถูมือรอแล้ว my G Let's go option two bro Spam W for me สำหรับ Reward ELITE Division เพิ่งเข้าได้เพิ่งได้เมื่อวาน เพิ่งได้เมื่อวานโบ Let's go bro Let's go Elite Reward for me bro One of five U T Champion Team of the Season Team of the Season Plus โบ ได้โปรดโบโคพาเมอร์ please โคพาเมอร์ Here we go. Cook Cook What a reward for me โบ Cook บานซ่าคือผู้ชายคนเดียวใน pick นี้โบ ผมเลือก เอ่อ กูเลือกใครไม่ถูกเลย กูเลือกเปจอแล้วกัน น่าจะออกยากสุด Jumbo rare โบ let's go another blue blue โบ อังกฤษ จอร์ดอน double ปะ double ปะโอ้แชทนี่ยังไม่เบิ้ล no จอร์ดอน เดอะนัทชิงซานโชโบ เอ เค เอ กูไม่ขอโทษ เอ เค เอ กูไม่ขอโทษ โค ต่อไปแชท เอ่อ rare player pack สุดท้ายแล้วป่ะ สิบสอง item rare หมดเลยนะเว้ย blue โบ อังกฤษอีกแล้ว โอเคคายวอลเกอร์ปีเตอร์ double ป่ะ โนเบิล bro ชีสคายวอลเกอร์ปีเตอร์ bro exchange god exchange god bro ลีกเอิงเห็นเขาว่าลีกเอิง bro Exchange God my G แปดสิบห้าคูณเจ็ดว่ะ bro แปดสิบห้าคูณเจ็ด อี เอ ได้โปรด give me the blue blue again bro โปรตุเกส ใครวะ เบโนฮิวา what please อี เอ please who who bro who วิ่งเก้าเก้าด้วยเดวิส โค โคฟอร์เดอร์ for me วู้แมว แชทแปดสิบห้าคูณเจ็ด bro we need one more blue bro blue again bro blue รัวๆสเปน กิมาโดเปล่า บาร์เซโลนาแชทได้โปรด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 เอได้โปรดได้โปรดฟิมปงกิมาโดแฮร์รี่เคนได้โปรด bro ได้โปรด ใครวะ หยุดดื้อหยุด โค แปดสิบสี่คูณสองกันแล้วกันมา ถ้าเป็น double wall ก็ W แล้วเนี่ย โอเค no blue today bro อังกฤษอีกแล้ว เทน S OK bro ทริปเปียแปดสิบห้าสองใบได้ปะไม่ได้ alright bro alright alright can't complain my G แล้วก็ผมมีแปดสิบหกคูณสองอีกใบหนึ่ง bro มา blue no blue bro ยากเหลือเกิน อังกฤษอีกแล้วว่ะ เทรนแล้วแหละ บรอนซ์ กับ โอเดโกส โค ไม่มีใครแชร์เพย์เลย bro ไม่น่าจะเขาน่าจะดองกันมั้ง bro ไม่น่าไม่ค่อยมีใครเปิดกันหรอก ผมว่าแฟนบุนเดสไม่น่าไม่น่าเยอะอะไม่น่ามีใครเปิดบุนเดสกันละมั้งน้อยคนอะ ถ้ามีก็ติดต่อมาได้ bro แต่โอเค ผมเข้าใจว่าแบบมันไม่ได้แบบเป็นลีกที่ high มากอะแปดเจ็ดคูณสี่แชท ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงสโมสรของเราไปตลอดกาล bro Here we go blue Double ชีฟเมสซี่เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด bro เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด มี potential แชท no go bell no go bell ป๊อป yes yes bro yes I got W bro yes yes that's why เราเปิด pack today bro yes W for me bro yes yes เนี่ยเราถึงเราถึงไปดองแพ็คไง bro เพราะเรารู้เราต้องได้ something ไหมจี โค โค no in the market for me bro. Yes. Acosta cheap Messi as well bro. โค Jeez. สองจุดเจ็ด M ใน PlayStation ฮะ Let's go bro Let's go นั่นเป็นผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ save แพ็คเพราะว่าคน save แพ็คมันเยอะแล้วคนเปิดมันน้อย bro มันทำให้เรามีโอกาสได้ตัวดีแปดสิบเจ็ดคูณสี่ bro Let's go. Another blue for me. Another blue bro. อังกฤษ โอเค จอดอน double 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 bro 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 What? Alright, bro. Ruben Dias dupe. It's alright, bro. What? แม่งกวนตีนนะเว้ยเฮ้ยเหี้ย